ครึ้มนะฮะอันนี้คือ
ต้มยำ
ต้มยำอะไร
ต้ม
กบเหรอ
กบค่ะ
อ่ากบน้ำใสต้มยำกบน้ำใสปลาหมึก
ไอ้ผัดไข่เค็ม
ไข่เค็มปลาหมึก
Hickory dickory dock, the mouse ran up the clock. The clock struck one, the mouse ran down. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock.
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยวครับ เรา กลับออกมาจาก บ้านหาดเล็ก เราจะเดินทางกลับกรุงเทพเนื่องจากว่าเรา จะต้องไปเรื่องการจัดงานสงกรานต์
ร้าน
แต่เมื่อสักครู่นี้ระหว่างขับรถอยู่มีสายโทรศัพท์เข้ามาครับ
อีกสามร้อยเมตรใช้ช่องทางใดก็ได้เพื่อเลี้ยวขวาและอยู่บนถนนหมายเลขสาม
ก่อนอื่นครูตั๊กสวัสดีครับก่อนพี่โดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มีโทรศัพท์จากช่องทีวีช่องวันนะฮะโทรมา ว่า จะขอเวลาสัมภาษณ์
เป็นแหวนรวม
พวกเรานะครูตั๊กแต่เมื่อกี้คุยกันทางไลน์ฮะมีโทรศัพท์เข้ามาแล้วก็ขอ
ยาก
ขอคุยกันทางไลน์ เพราะว่าบอกว่าเรากำลังเดินทางกลับอยู่ก็คือจะสัมภาษณ์เรา เกี่ยวกับช่องโดโด้พาเที่ยวสัมภาษณ์ ผมสัมภาษณ์โดโด้สัมภาษณ์ครูตั๊กเนาะในช่วงข่าวเที่ยงวันของวันที่ สิบ
สิบเอ็ด
สิบ สิบเอ็ดอ่าของวันที่สิบเอ็ดเพราะวันที่สิบนะ เพราะวันที่สิบอ่ะเรา จะต้องอยู่ในงานสงกรานต์
มีภารกิจ
ร้าน
ซึ่งซึ่งก็นี่แหละวันนี้วันที่เก้าเราก็จะต้อง
อืม
ขับรถกลับ ก็พอดีเลย ทีแรกเขาจะขอวันที่สิบ แต่เราก็ บอกว่าติดงานก็ขอเป็นวันที่สิบเอ็ดในช่วงข่าวเที่ยงวัน ก็แจ้งข่าวเพื่อนๆทราบครับ เดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่ง จะทาง ผู้กำกับรายการ หรือครีเอทีฟจะโทรมา บอกข้อมูลพวกเรา ไม่รู้คลิปนี้ออกไปเราจะไปออกรายการแล้วหรือยังเนาะแต่ว่า เพื่อนๆก็ ติดตาม รับชมนะครับช่องวัน ของวันที่ สิบเอ็ด ช่วงข่าวเที่ยงวัน เดี๋ยวรอเขาโทรมาฮะคงจะ คุยกันในรถนี่แหละเพราะว่ามันก็จะต้องอยู่บนเส้นทางที่เรากำลังเดินทางกลับจาก จังหวัดตาก
วัด
จังหวัดตราด
ตราด
ไปกรุงเทพครับ เพื่อนครับเราขับรถมาถึงระยองฮะ ก่อนเปิดกล้องนี่เมื่อกี้ทางช่องวันก็
ยอ ไม่ขยับ
โทรมาเนาะ
น้ำ
ครีเอทีฟโทรมาพูดคุยข้อมูลที่จะสัมภาษณ์ในรายการของช่องวันในวันที่ สิบเอ็ด นะฮะ ช่วงเที่ยงวัน ช่วงข่าวเที่ยงวัน
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
ช่วงข่าวเที่ยงวัน ตอนนี้เราก็เลยต้องมาหาข้าวรับประทานกันมืดค่ำหน่อย เรามาที่นี่ฮะ บ้านลุงคอง ยังไม่ทันเข้าตัวเมืองระยองครับ
ไประยอง
หาข้าวกินก่อน
คนระยองไหม
น่าจะเป็นร้านที่ได้รับความนิยมนะฮะ เราก็สุ่มมา ที่จอดรถเต็มเอียดหมดเลย ต้องเข้าไปจอดในซอยนี้ เดี๋ยวต้องถามทางร้านเขาว่าจอดได้หรือเปล่าเนาะ สวนอาหารบ้านลุงคอง เดินเข้ามาด้านนี้ครับ สรุปว่าก็ต้องเอามาจอดในที่จอดนะฮะ ขวางกันบ้าง เดี๋ยวเขาตาม ถ้ามีรถออกแล้วเขาก็มาตามกันฮะ โอเค เดี๋ยวดูก่อน คุณตั๊กไปนั่งไหนแล้ว ก็ให้ดูบรรยากาศคร่าวๆก่อนนะฮะ มาค่ำแล้ว เมนูแนะนำของเขา มีไข่เค็มกะเพรากบแกงเผ็ดไก่ เก้งกวางผัดพริกไทยดำ แกงส้มปลากระพง ยำตะไคร้ บรรยากาศเขาในสวนอะไรประมาณนี้ มีเสียงน้ำ น้ำไหล มีเสียงน้ำตก นี่เหมือนกับเป็นบันไดเลื่อนให้เด็กๆเล่นด้วยฮะ มีห้องแอร์ ประมาณนี้เลย ที่นั่งแยกเป็นส่วนๆ อยู่ในสวนนะครับ เสียงน้ำพุน้ำตกเนาะ ที่นั่งบางที่ก็เป็นคล่อมอยู่ในคลองฮะ นะก็บรรยากาศดีทีเดียว นี่เรามาก็โพลเพลพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วนะครับ นะเดินมารู้สึกว่าที่นั่งจะแน่นขนาดเลยเนาะ ได้รับความนิยมเนาะร้านนี้เนาะ น้องนี่นี่ระยองแล้วใช่ไหมครับ อ๋อ นี่ระยอง เรียกเรียกว่าตำบลอำเภออะไรอะตรงนี้
อันนี้เป็นอำเภอแกลงค่ะ
เมืองอำเภอแกลงเนาะ ระยองต้องไปอีก ถึงจะถึงระยองใช่ไหม ตัวตัวจังหวัดระยอง
น่าจะไปฝั่ง
ผมกำลังจะกลับไปกรุงเทพ <laughs> ต้องต้องไปอีกเนาะ อำเภอแกลงแล้วกัน นี่ชื่อว่าร้าน
ร้านสวนอาหารบ้านลุงคองค่ะ
บ้านลุงคอง อ่า เป็นอาหารป่า อาหารปลาเนาะ อืมมีอะไรบ้างน้องมีอะไรบ้างสั่งอะไรไปบ้าง
ขออนุญาตทวนอาหารนะคะ มีหมึกผัดไข่เค็มค่ะ ต้มข่าไก่ถ้วยค่ะ ทอดมันปลาค่ะ แล้วก็มีข้าวผัดกะเพรากุ้งบวกไข่ดาวค่ะ ข้าวสองจานค่ะ
อืม แขกเยอะจริงเต็มทุกโต๊ะที่เป็นซุ้มเป็นอะไรต่างๆเนี่ยฮะ อ่าบรรยากาศฟังเสียงน้ำตกเนี่ยเสียงน้ำตกมาจากตรงนี้นี่เอง อืม อืม นั่งนี้ก็ดี ปลีกวิเวกดีเงียบดี
คนไม่มี
นี่ถ้าเกิดมาเป็นหมู่คณะก็มีห้องแอร์เนาะ แต่นี่แดดร่มลมตกแล้วครับไม่ไม่ค่อยร้อนแล้วครับ
โอเคครับ
มาแล้วอันนี้คืออะไรคุณตั๊ก
ผัดปลาหมึกไอ้ผัดไข่เค็ม
ปลาหมึก ไข่เค็มปลาหมึกวันนี้เรามาบรรยากาศ ครึมๆนะฮะอันนี้คือ
ต้มยำ
ต้มยำอะไร
ต้ม
กบเหรอ
กบค่ะ
อ่ากบน้ำใสต้มยำกบน้ำใส
คิดถึงเดิน
ส่วนพี่โอโด
ไปกินชอบ
กะเพรา ไข่ดาว
อ่ากะเพรากุ้ง
กะเพราอะไรไข่ดาวกะเพรากุ้งไข่ดาว
คิดถึง
เดี๋ยวรอต้มข่าไก่ลูกของพี่ด้วย
อืม
เราต้มข่าไก่เนาะ
เพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ
ทานข้าวด้วยกันครับ
การไฟฟ้าส่วน
ชิมชิมสบายๆเนาะ
การไฟฟ้าส่วน
เดินทางลุยๆกันมา ก็คุยต่อเมื่อสักครู่ฮะก็
การไฟฟ้าส่วน การไฟฟ้าส่วน
ครีเอทีฟของ
อืม
รายการช่อง ช่องวันนะคุณเนาะ
อืม
เราก็พูดคุยให้สัมภาษณ์กันในรถเลยนะระหว่างที่เราเดินทางจาก
การ การไฟฟ้าส่วน
จังหวัด
อ่า
ตราด
ต้มข่าไก่
มาจนถึงจันทบุรี
นี่ก็ได้ลูก
ก็คุยกันอยู่เกือบเกือบชั่วโมงนั่นแหละที่ว่า
จันทบุรี
ต้มยำได้
ครับพี่โดโด
อาจจะมีการสัมภาษณ์อะไรแบบไหนยังไงนะ
อืม อืม
เราก็จะไปออก
อืม
รายการซึ่งคลิปนี้ออกไม่ไม่รู้
อ่ะต้มยำ
ไปสัมภาษณ์หรือยังนะ
อืม
ในวันที่สิบเอ็ดนะสิบเอ็ดเมษา
อืม อืม
ช่วงเขาเรียกว่าอะไรนะข่าวเที่ยงวันหรือเปล่าคุณ ข่าวเที่ยงวัน ของช่องวัน
อืม
ไปสัมภาษณ์อันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้เป็นหมูป่าผัดเผ็ด
เน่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 อื
หมูป่าผัดเผ็ดนี่ฮะหมูป่าผัดเผ็ดครับ
ม
อ่า
คิดถึง
หมูป่าผัดเผ็ด
คิดถึง เออืม
ครูตั๊ก search ได้ของดีอีกแล้วใช่ไหม มาถึงเราก็พอจะมั่นใจได้เลยว่าน่าคงจะอร่อยแหละเพราะว่าเต็มทุกโต๊ะนะเขาเป็นลักษณะสวนอาหารแต่อยู่กลางเมืองอ่ะ
รอ ไม่โอ้ไม่โหลดไม่ ดู
สวนอาหารอยู่กลางเมืองลูกค้าเยอะมาก
ดีนะ
อืม
อืม
อร่อยมาก
ผัดกับไข่เค็มอร่อยมากเลย
อืม
ไข่เค็มมันมันนัวนัว ออกหวานนิดนิด
ต้องชอบอร่อย
คิดถึง
ต้มยำอร่อย
ตักตักตักข้างหน่อย
ต้มข่าไก่
อืมเราต้มข่าไก่
แป๊บเดียวรอ รอแป๊บนึงนะ
คิดถึง
กบต้มยำกบ เขาเป็นอาหาร
คิดถึงเดิน
ป่าอาหารปลา
อืม
อาหารทะเล
ทะเล กินการกินกินการกินมัน
แต่ว่า ปลาหมึก
เนาะ
สดมาก หนึบเลย ชิมกบกันฮะนี่ มีกบใส่เห็ดมาด้วยนะ นี่กบ
คิดถึง ปลา
ต้มยำนุ่ม
อืม
อืมต้มยำอร่อย
ก็ถือว่าเป็นการเผยแพร่
นะ
เพราะก็อยากจะรู้ว่า ครีเอทีฟก็มาคุยว่าอยากจะรู้ความเป็นมาเป็นไป
ขอก่อน
แล้วก็ เรื่องของ เด็กออทิสติกเนาะเป็นยังไงทำไมเราถึงได้
รู้ว่านะ
อืม อ่ามาเปิดช่อง
ขอ อืม
จนพี่โดโด้มีชื่อเสียง โดโดโด้จะอะไรไปออกอะไร
ออกทีวีเลย
ออกทีวี
ออกทีวี
อ่า เก่งมาก
ช่องอะไร
ออกโดพาเที่ยว
อืมช่องวัน เพื่อนๆก็ตามติดตามได้นะครับ
ผิด
จะออก
อืม
วันที่สิบเอ็ด เดี๋ยวอาจจะ วันนี้วันที่เก้าเนาะ
อืม
พรุ่งนี้วันที่สิบอาจจะถ่ายทอดสด
อ๋อ
บอกกล่าวเพื่อนๆครับ
แมว
ที่เรา
หมูป่า
ไม้ที่หลวม
โดเขารอต้มข่า
ไม้ที่ลมพร บุญพลาของไม้ที่ลมพร
อืม
ที่โดนเราต้ม
อร่อยมาก
อืม
อืม
ที่ลมพร
อืมเขาเด็ดนะอาหารป่าเด็ดมากเลย
บุญพลาของไม้ที่ลมพร นะ
อืม
แม่น
อืม เดี๋ยวโดนพริกไทยอ่อน
บุญพลาของมัน
อืม ผมจะเน้นเมนูนี้หน่อยเพราะครูตั๊กอาจจะ สู้ไม่ไหวนะเผ็ด ครูตั๊กก็เน้นปลาหมึกแล้วกัน
คือดาวเต็มฟ้า
พี่โดไม่คิดนะรู้ว่ารออะไรต้มเลย
ต้มขาไก่
รอต้มข่าไก่
เออ สวัสดี อืมสุดว่าครับอืม
รีบทานรีบไปครับเพราะเรายังต้องเดินทางอีก
อืม
ไงก็ต้องกลับไปเพราะว่ามีงาน ก็พอดีพอดีแล้วฮะ พอวันที่สิบงานสงกรานต์ของร่วมกับชุมชนร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่
คิดถึงเดิน
สิบเอ็ดก็ไปให้สัมภาษณ์ ช่วง เที่ยงกว่านะเขาบอกสัมภาษณ์บ่ายโมงก็เสร็จ เป็นรายการสด กับข้าวเขาจะเป็นจานไม่ใหญ่มากครับ ก็ดีไปอย่างหนึ่งเราได้สั่งได้หลายๆอย่าง ผมเน้นมะเขือเทศครับ เน้นมะเขือเทศ
อืม
ชอบกินมะเขือเทศ หั่นชิ้นสะใจดี ปลาหมึกก็ชิ้นใหญ่ แต่ว่าเขาคลุกเคล้าไข่เค็มมาเนี่ยนะ น้ำอร่อยมากเลยมันเป็นมันเลยอ่ะ
มัน เราทานอะไรลูก
คุณตักบอกว่าเขาทำอย่างเงี้ยดีเนาะ จานเล็กไม่ใหญ่มากแล้วก็ไม่เล็กมากแปดสิบบาทเก้าสิบบาท ก็ได้กินหลายอย่างแล้วก็ ทำให้อาหารราคาไม่แพง
อืม
มาแล้ว
การไฟฟ้า
นี้อะไรเอ่ย นี่อะไรเอ่ย
นี่ต้มอะไรคะ ต้มข่าไก่ใช่ไหมคะ
เออต้มข่าไก่อ่าตามสไตล์ของที่นี่ ทอดมันปลากรายครับ แล้วก็อ่าแหนมซี่โครง แหนมซี่โครงมีถั่วมีอะไรมาด้วย
อ่ะพี่ดอกอ่ะ
อ่ะยกให้พี่โดเลย
นี่ต้มไหนอ่าต้มข่าไก่ลูก
ต้มข่าไก่
อ่าอันนี้มาเดี๋ยวแม่สอน
อืม
หอมสิครับ ต้องหอมเลย
หอมไหม
หอม
อ๋อ ขอก่อน
เขาทำดีเนาะไม่มันนะสไตล์เขานะ
วันแนว
ต้มข่า
ไม่ใช่เลยต้มข่าของเขาเหมือนต้มข่าต่างจังหวัด
เออ
เดี๋ยวลองชิมดูว่ารสชาติจะเป็นไง
พี่ดอกต้มข่าไก่ลูก
แต่แบบ อาจจะเป็นต้มข่าไก่ของระยองก็ได้
ที่ลง
อ่าอ่าลูกอ่ะ
นะ ไม่ไม่เป็นมัน
อ่ะเลยลูก
นี่แหนมซี่โครงทอด
รู้สึกว่าต้มข่าไก่ไหม
ไข่ดาวผม
อันนี้หมดแล้ว
อืมอร่อยอยู่
อร่อยไหมต้มข่าเขา
ก็ต้มข่าไก่มันไม่มันไม่เหมือนมีกะทินะต้มข่าไก่ของบ้าน
อืม
กินเลยลูกกินเลย
ต้องอธิบายพี่โอโด้ครับ
เราต้องอธิบายสิ
เพราะว่า
มันจะต้มข่าไก่น้ำใสลูกมันไม่ใช่กะทิโอเค
อืม ไข่ลงไปทั้งฟองเลย ช่วยทานช้า
ทอดมันอร่อย
ๆก็มาอร่อย
อืม
การไฟฟ้าผม
เหมือนปลาทะเลนะเขามีน้ำจิ้มมาไหม
อืม
ทอดมัน
คือกะทิ
อืมมันไม่มีกะทิลูกมันเป็นต้มข่าไก่แบบบ้านเรา อืม
ต้มข่าไก่แบบระยอง
อืม ไหน
นี่เขามีเมนูเมนูกับแก้มเนาะ
ไฟฟ้า การไฟฟ้านครหลวง
เนี่ย
ครูตั๊กนี่ไง
อืม
ไม่เผ็ด
อืม
ทานเลย ต้มยำกบนี่เขาคงใช้กบตัวเล็กๆก็เนาะก็สับมาพร้อมกระดูก
ที่ไหนลูก
ขอต้มข่าหน่อยชิมต้มข่าสิ อืมแบบต้มอุ้ยเอาเอาน้ำน้ำเอาเนื้อให้โดโด้ไป
เขาให้เนื้อมาเยอะอยู่
อืม นี่ฮะ ต้มข่าไก่แบบน้ำใสเนาะชิมหน่อย อืม มันเป็นแบบ สไตล์ของเขาอะ รสแบบคล่องคล่องคออะ ไม่มีกะทิเลยด้วยซ้ำไปเขาไม่ได้ใส่กะทิอะคือต้มข่าจริงๆอะ อืม
อืมอืมอืม
ต้มข่าไก่สไตล์ พื้นบ้านของระยองเนาะ
ไหนนึงครับ อืม
เรามาช่วงเวลาที่คนกำลังเข้าฮะ แล้วก็ส่วนมากเข้ามาก็ยังกลับยากเพราะว่า ส่วนมากจะนั่งทานกันสบายๆเนาะจิบน้ำมะตูม แต่เผ็ดไหมเนี่ย
อืม ไหน
อืม
อืมเดี๋ยวอืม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 อันนี้ต้มข่าไก่แบบไม่ได้ใส่กะทิด้วยเหมือนต้มยำไก่อ่ะเลยแล้ว
อืม อืม ต้องอธิบายหน่อย อืม ขอน้ำหน่อยกินโดนพริก กินกันแล้วครับ บรรยากาศ นั่งกินเหมือนนั่งกินอยู่ในสุมทุมพุ่มไม้นะก็เลย ภาพเลย มืดๆหน่อยครับครับผม
จ้า น้อย
เราเดินทางต่อครับ เราก็ search หามา ที่นี่ แต่ก็เป็นร้านอาหารที่ได้รับความนิยมครับ สวนอาหาร บ้านลุงคอง ไม่แพงก็ ประมาณหกร้อยกว่าบาท อาหารราคา ต่อจาน เจ็ดสิบแปดสิบประมาณนี้ครับ ครูตักร้านนี้เราเพิ่งมาครั้งแรก
ก็พอได้ค่ะ
เนาะ ก็ ต่อจานไม่ถึงร้อยอะนะต่อจานนะ
อ่าแปดสิบ
เพราะฉะนั้นอาหารก็เป็นไปตามคุณภาพของราคาเนาะ เราไม่ว่ากัน
พอใช้ได้อยู่
คือ
ก็จะไปสู้กับต่อจานราคาร้อยร้อยกว่าบาทไม่ได้
วัน
ก็นับว่า
ราคาแบบชาวบ้าน
ขึ้นทางด่วน
ชาวบ้านชาวบ้านรสชาติก็
ด่วนด่วน
ถือว่าเป็นรสชาติของชาว
ชาวระยอง
ระยองอะเนาะ
จะไปขึ้นทาง
บางอย่างก็กินแล้วก็ไม่เหมือนกับที่เราเคยรับประทานครับ งั้นก็เจอกันคลิปต่อไปครับพี่โดโด้
วางเว
อืม
นั่งมืดเลย
ปะ
เดี๋ยวเราจะไปขึ้นอะไร
ขึ้นทางด่วน
ขึ้นทางด่วน
โอเก่งเส้นทาง
แล้วโดโด้ก็ต้องเตรียมเตรียมตัวนะจะไปออกอะไร ไปออกอะไร
ทีวี
ทีวีช่อง
ช่อง
ช่องวัน
วันคน
อืม ต้องช่องวันเนาะไปให้สัมอะไร ให้สัมภาษณ์
คน
ไปสัมภาษณ์ว่าน้องโดโด้เป็นยังไงเป็นคนอะไรคนเก่งคนอะไร
เป็นเป็นเด็กเป็นคนพิเศษ
คนพิเศษ
คนเก่ง
เล่น
คนเก่งคนพิเศษ
ที่
งั้นก็คลิปนี้ทริปนี้คงเท่านี้ก่อนครับเรามุ่งหน้าภารกิจกลับไป กรุงเทพสักวัน
กูบัง
แล้วก็ไปให้สัมภาษณ์แล้วเราก็จะเดินทางกันต่อเพื่อนๆติดตามกันนะฮะ
ละ
อ่ะพี่โดฝากเลย
ฝากกดซับสไครบ์
พี่โดฝาก พี่โดฝากฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ยูดูดูไปด้วยนะครับแล้วเจอกันไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย เดินทางกันยาวไปครับอย่าตั้งใจขับรถ
Hickory dickory dock, the hen pecked at the clock. The clock Struck six, oh fiddlesticks. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. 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 Hickory dickory dock.